เอาแป้งมาลูบหน้าไว้จักหน่อยก่อนพี่น้อง โอ้ยยุงตัวบักใหญ่โลด ไปแล้ว บ่ทันยุงเลยบัดนี้ โอ้ยยุงตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย ยุงตัวใหญ่ยุงตัวใหญ่ ใส่แล้วแนวมัดผม ดึงยางไว้ไว้ไสอีกเนาะบัดนี้เนาะ ดึงยางมัดผมไปไว้ไสเนาะ ดึงยางพอเส้นบ่ สวัสดีค่ะ3 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง3 ล้านดวงใจเอายางไว้ไสเนาะบัดนี้ โอ้ยคันหัว ได้อัน โอ้ยอันนี้ปักหัวเจ็บแท้นี่ โอ้คมปักหัวเจ็บให้หนังหัวเจ็บเบิดเลยพี่น้องเอ้ย มันคมแหมพุ่นน่ะ มันคมคักหายลงเลย ปักหนังหัวเจ็บเจ็บ บ่ใส่ดอกมันคม โอ้ยเจ็บหนังหัวมันปักเอาซี้นนำแหมเจ็บหัวแรง ขอบคุณหลายๆเด้อ3 ล้านดวงใจพี่น้อง แก้ม มนแล้วบัดนี้ มนอกโลกแล้ว ว่าตุ่มอิหยังนอนกันตุ่มเต็มหน้าเลย ตุ่มเต็มหน้าเลย ตุ่มเต็มหน้าเลย มื้อใดปวดจัดๆเราก็สิกินดอกยาพารากินคุมื้อคุมื้อเดี๋ยวสิเป็นโรคดื้อยา มันสิเอาบ่ลงยามมันปวดมาคักคัก มันสิเอาบ่ลง สวัสดีค่ะ2 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ถอนอันผมงอกก่อน ขาด โอ้ย ว่าสิลกผมขาว ไปลกผมดำออก สวัสดีค่ะ 1 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ว่าสิลกผมขาวออก ไปลกผมดำออก